สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูจี ในห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์บายครูจีจ้า วันนี้นะคะ เห็นภาพนี้เด็กๆนึกถึงเรื่องอะไรคะ วันนี้ครูจีนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในบทที่ 4 นะคะ เรื่อง กลัวทำไม กลัวมากๆเลยนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยจ้า เด็กๆ คะ ในบทที่ 4 เด็กๆ เห็นรูปไหมนะคะ ในรูปเนี่ย เขามีกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกกลัวมากนะคะ เด็กๆ ไปรู้จักคำนำเรื่องกับครูจีก่อนเข้าบทเรียนนะคะ เริ่มเลยจ้า รู้จักคำนำเรื่อง ทาง ฟืน ยุง ต้องตีนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเด็กๆจะเป็นไข้เลือดออก พัด ร้อนมากเลย กลัว กลัวมากๆเลยนะคะ เต็นท์ ผ้าม่าน ก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ไฟฉาย ตะเกียง ทุเรียน อร่อยมาก ยิ่งช่วงนี้นะคะเด็กๆ จะได้กินทุเรียนชื่นใจค่ะ หินงอก หินย้อย ที่พัก อมยิ้ม แม่มด ร้ายนะเนี่ย ล้อมวง เพชร โอ้โห ราคาแพงมาก ในรู้จักคำนำเรื่องนี้นะคะ เด็กๆ จะเห็นคำศัพท์หลายๆคำเลยใช่ไหม คำแรก เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ว่าในแพะน้อยของครูจีเนี่ย แกะน้อยนะคะ เขามีคำอะไรให้ เราไปดูกันเลยจ้า ชื่อ กลาง ร้ายลืม มืด มุม จุด สุด โน่น คอย เดี๋ยว ทัน มัว อาจ สาบ เร่ง เอ็น เล็ก ลม ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย ต่อไปนะคะ เรามาดูซิว่าแกะน้อยคู่นี้เขามีคำอะไรมาให้เรารู้ให้เราเรียนให้เราดูจากรู้จักคำนำเรื่องเรื่องกลัวทำไมนะคะ เหนื่อยทำไม หายใจ ค่อนข้าง กำลัง กลางวัน สบตาปิ๊งปิ๊ง มะแลง เพลิดเพลิน เด็กๆคะเมื่อเห็นภาพนี้แล้วนะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เนื้อเรื่องจากเรื่องกลัวทำไมเด็กๆลองสังเกตนะคะว่าเมื่ออ่านแล้วเด็กๆได้อะไรไม่ว่าจะเป็น ตัวละครเหตุการณ์สำคัญในเรื่องและทำไมถึงชื่อเรื่องกลัวทำไมนะคะ เรามาเรียนรู้ ดูไปด้วยกันและอ่านนะคะเด็กๆฝึกอ่านเนื้อเรื่องนะคะ กลัวทำไม วันนี้ลมพัดแรงฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วฝนอาจจะตกในไม่ช้าคงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวันควานโพหันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆคืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชร เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนีฝนไม่ทันภูผาน้ำใสหันมามองใบโบกใบบัวที่วิ่งตาม พายมาปิ่นมาอย่างน่าสงสารทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักนะคะเพื่อเป็นกำลังใจลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้างจึงไม่ได้มองดูทางจู่ๆฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็นพายมาปิ่นยืนนิ่งอยู่กับที่น้ำ ใสตกใจร้องกรี๊ด จับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัวเสียงควานโพบอกตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้วให้ลุงจุดไฟก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปอะไรนะอยู่ในถ้ำแล้วหรือมืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนัก ดังก้องเข้ามาในถ้ำภูผาตกใจจนตัวแข็งแทบจะลืมหายใจ น่ากลัว กลัว กลัวน่ากลัวน่ากลัวจังเลยนะคะเมื่อควานโพจุดตะเกียงในถ้ำจึงสว่างขึ้นภูผาและน้ำใสลงจากหลังช้างควานมิ่งพาเด็กๆทั้งสองไปนั่งบนกองก้อนหินก้อนใหญ่นะคะส่งไฟฉายให้และพูดว่ารู้นะว่ากลัวอะไรอยู่เอ้าดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัว แล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟไปทั่วถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่มุมโน้นเป็นที่พักช้างใบโบกใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมากน้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบนเพดานถ้ำโอ้โห สวยจังเพชรเต็มไปหมดเลยดูหินย้อยตรงนั้นสิยังกับหนามทุเรียน ดูนั่นดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่แน่ หัวเป็นนกแต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะเนี่ย อ้าวคุณหินงอกถูกจุดไฟหรือมีน้ำตาเทียนด้วยทั้งสองคนเคยเห็นแต่ในหินงอกหินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้าก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวมีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้นและภูผาก็นึกขึ้นได้เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะนั่นสิไม่รู้สิเห็นมืดๆก็กลัวไว้ก่อนละ เป็นไงเด็กๆหายกลัวกันแล้วใช่ไหมพ่อของภูผาเข้ามาหาจริงๆแล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเองทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชรอากาศค่อนข้างเย็นโชคดีที่มีฟืนเตรียมมาด้วย พอก่อไฟอากาศก็อุ่นขึ้นทุกคนเริ่มหายหนาวพากันนั่งล้อมวงกินอาหารที่เหลือมาจากกลางวันอิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอนผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีกเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามาตรงซอกหินใกล้ที่นอนก็วางใบตะไคร้ หอมนะคะใบตะไคร้หน่อหอมนะเด็กๆเอามาสุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนนะคะก่อนที่เราจะนอนนะทุกคนพนมมือไหว้ อธิษฐานขอให้ปลอดภัยภูผาและน้ำใสสบตากันอมยิ้มคิดในใจว่าเนี่ยเรากลัวอะไรกลัวทำไม เด็กๆคะวันนี้ครูจีมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำนะ เป็นกิจกรรม ให้เด็กๆนะคะคัดลายมือจากรู้จักคำนำเรื่องนะคะ คำแรกทาง ฟืนยุง พัด กลัวเต็นท์ผ้าม่านก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหินไฟฉายตะเกียงทุเรียนหินงอกหินย้อยที่พักอมยิ้มแม่มด ล้อมวงพนมมือเพชร เด็กๆไปคัด ลายมือให้ตัวบรรจงสวยๆนะจ๊ะ ครูจีรอชมผลงานและคุณครูทุกคนรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆต้องทำยังไงสโลแกนของเราก็คือถ่ายรูปและส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะเด็กๆ อันนี้คือแบบตัวอย่างแต่เด็กๆเอาไปคัดลงในสมุดนะ ไม่ต้องเรียนไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะคะเด็กๆเอาไปคัดลงสมุดนะคะครูจีรอดูงานในสมุดนะคะ เมื่อจบ กิจกรรมนี้ตามสโลแกนของเราเลยนะคะอย่าลืมไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ รู้ก่อนคนอื่นเขานะคะเพราะว่าครูจีจะมีการอัพงานลง YouTube นะพออัพแล้วมันจะไปเด้งอยู่ในโทรศัพท์ของเด็กๆเพื่อให้เด็กๆไม่พลาดการติดตามนะคะวันนี้ครูจีขอจบกิจกรรม เรื่องกลัวทำไมในบทที่ 4 ของห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทย บายครูจีนะคะเพียงแค่นี้เราจะพบกันในครั้งหน้านะคะบ๊ายบายจ้า